โบเมลดาสร้างตำนานซัดกลับคนวิจารณ์รูปร่างปล่อยตัวจนอ้วนคำตอบโดนใจสุดๆ นางเอกสาวหน้าหวาน โบเมลดา สร้างตำนานบทใหม่ซัดกลับคนวิจารณ์รูปร่างปล่อยตัวจนอ้วน คำตอบโดนใจแฟนคลับสุดๆ ช่วงนี้นางเอกสาวหน้าหวานโบเมลดาสุดสีสวยเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล แต่ไม่ไวกลับมีบางคนเข้ามาแซะเรื่องหุ่นว่าปล่อยตัวจนดูอวบเกินไป ซึ่งงานนี้สาวโบ ก็ได้เปิดใจตอบกลับชาวเน็ตชอบแซะ แบบถูกใจแฟนคลับสุดๆ จนเกิดเป็นตำนานบทใหม่ โดยสาวโบโดยระบุว่าไม่ได้ปล่อยตัวนะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนแบบหน้าขย่ำอะ มันก็จะดูน่ารักเป็นอีกแบบหนึ่งความที่ร่างกายของเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราเป็นคนโครงใหญ่ สัดส่วนแบบเชฟบะอะเธอถ้าจะลดมันก็ยากนิดนึง เราไม่ได้เป็นคนแบบเอวคอดอกแคบสะโพกหนีบเราเป็นหุ่นฝรั่งอะ คือเราก็เห็นว่ามีคนทักเยอะ แต่ก็ช่างมัน ถ้าทำได้ก็ผอมแล้วแหละถามว่ามีบั่นทอนบ้างไหม มันก็รู้สึกเสียใจนะที่ทุกคนมีมาตรฐานความสวยไม่เหมือนกัน เรารู้สึกว่าแบบนี้เราก็สวยนะ เราไม่ได้ไปทับลายใครแล้ว เราก็จะได้เป็นแบบอย่างของคนที่ใส่เสื้อผ้าแนวนี้ ซึ่งคอมเมนต์มาส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าอยากให้โบออกกำลังกาย ลดช่วงเอวลดช่วงต้นแขน เราก็ทำนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำ เราก็ออกกำลังกาย แต่ว่าเหมือนโครงสร้างเรามันเป็นแบบนี้แหละ มันก็เป็นเรื่องปกติแหละ ที่คนอยากจะทักอยากจะคุยด้วย แต่มันก็มีหลายเรื่องให้คุยเนอะ คือเวลาเจอกันก็จะทักว่าอ้วนขึ้นปะ ผอมลงปะอ้วนขึ้นแล้วบ้านมันแคบลงปะหรือว่ายังไง ยิ้ม ฉันก็ทำงานของฉันแล้วเราก็พยายามผอมให้แหละ แต่ว่าผอมในแบบที่สุขภาพดีไม่ได้เหี่ยวไม่โทรม เรามันผิวอิ่มอะ เมื่อถูกถามว่านอกจากคนอื่นๆทักแล้ว เวลาทำงานมีโดนทักบ้างไหม เพราะต้องออกกล้อง สาวโบก็ตอบว่า มีอยู่แล้วเขาก็อยากให้เราผอมโดยเฉพาะพี่แอน ทองประสม ถึงกับชวนไปออกกำลังกาย แต่พอพี่แอนเห็นหุ่นเราจริงๆ มันเป็นโครงสร้างของเราจริงๆ มันไม่ใช่ว่าอ้วนหรือว่าอะไร พี่แอนก็แบบโอเค เข้าใจแล้วว่ามันคือหุ่นอะไรยังไง แล้วก็แนะนำว่าเราควรจะออกท่อนล่างให้มันมากขึ้น สควอชให้กระชับหรือว่า cardio แต่พอ cardio เยอะแล้วมันจะเหี่ยว มันจะไม่ได้เป็นผิวฉ่ำผิวตึง ฉะนั้นมันก็จะต้องให้ balance กัน